ครับที่ดินที่มีคลอง สั้นคุ้นกว้างอยู่ข้างหน้า ครับนี่คือสภาพ เป็นภูเขาโดยรอบนะครับอยู่ตำบลเขาแก้ว อำเภอลานสกา นะครับ ติดกับเขาธงนะครับ เป็นภูเขาด้านหนึ่งลูกนะครับที่หันหน้ามาทางทิศตะวันออก ด้านหน้าเป็นลำคลองคลองสั้นคุ้นนะครับน้ำหมากน้ำไม่แห้งน้ำไม่ท่วม คลองสวยมาก ข้างหน้าเป็นถนนสี่เลนนะครับ แล้วก็เป็นร้านจิวโก ร้านอาหารร้านจิวโกเป็นร้านอาหารโรงแรมแล้วก็ที่พักนะครับ นี่คือสภาพ สภาพน้ำ ที่อยู่ที่หน้าแปลง ที่ดินนะครับแล้วก็จะมีทาง ทางข้าม นะครับ นี่คือคลองที่อยู่ ที่อยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะครับอยู่หน้าที่ดินเลยคลองคลองคลองนี้ครับ ครับ นี่คือสภาพที่ดินนะครับเป็นป่าอยู่ด้านหน้านิดๆนะครับ มีถนนทางด้านข้างนะครับแล้วก็ ข้างในนู้นจะเป็นภูเขาทางลูก นะครับเป็นภูเขาทางลูกเลย นะครับสภาพที่ดินนะครับเป็นภูเขาอยู่ทางลูกนะครับ ใครสนใจนะครับโทรติดต่อมาได้นะครับ ที่ Facebook ธรณีสีหราชนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด แปด เจ็ดนะครับ ราคา รายละสองล้านห้านะครับก็บอกราคา รายละสองล้านห้าเนื้อที่ทั้งหมดสิบห้าไร่เอกสารนอโซ่สามนะครับเอกสารเป็นนอโซ่สามนะครับสามารถนำไปขึ้นโฉนดได้